ค่ะ หรือว่า สลิกาด่างเนาะค่ะ บางท่านก็เรียกฮ้องว่าหัวใจร้อยดวง ตกได้ตกดีเนาะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้อยก็มานอนปีนี่แหละ <laughs> บ่มีแนวเอ็ดแนวทำเนาะค่ะ ก็มานอนอยู่ปีนี่แหละเนาะค่ะ เป็นขี้ลิ้นได้อยู่บ่ค่ะเพื่อนๆ ตกบ่ได้ยากจักเทื่อ ขี้ลิ้นได้อยู่บ่ค่ะเพื่อนๆ ตกบ่ได้ยากจักเทื่อ ตกได้ตกดีเนาะค่ะเพื่อนๆ ย่างไปย่างมาก็สิมานอนนะ หนังอยู่นะอันปีนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ย่างเลาะไปเลาะมา เดี๋ยวต้อยก็มา นอนปีนี่แหละ <laughs> บ่มีแนวเอ็ดแนวทำเนาะค่ะ ก็มานอนอยู่ปีนี่แหละเนาะค่ะ ตลอด เดี๋ยวต้อยก็พาเพื่อนๆนั่น มาชมค่ะ มาชมมัน มาเบิ่งอัน หัวใจร้อนล้านดวง บางคนก็หัวจะกะเรียกว่าอันสลิกาด่างเนาะ ขี้ลิ้นได้อยู่บ่คะเพื่อนๆ ตกบ่ได้ยากจักเทื่อ ก็มานั่งอยู่หม้องเก่านี่แหละ ตอดค่ะ เต็มหมดอัน หนำนานาเฮือนนี่ค่ะ หนำหน้าเฮือนยายต้อยเต็มหมดเลย เต็ม ตลอด ยายต้อยก็พาเพื่อนๆย่างอั่น เลาะเบิ่งเลาะชมนี่แหละค่ะ ฝนกำลังตกรินอยู่ค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ค่ะตกรินยังบ่ได้ ยายต้อยก็พาเพื่อนๆย่างอั่น เลาะเบิ่งเลาะชมนี่แหละค่ะ ฝนกำลังตกรินอยู่ค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ค่ะตกรินยังบ่ได้ อดค่ะ เต็มหมดอัน หนำนานาเรือนนี่ค่ะ หนำหน้าเรือนยายต้อยนี่เต็มหมดเลย เต็มเพื่อนเนาะ นอน ตะโลนไปตะโลนมาอยู่แหละเนาะค่ะเพื่อนๆยายต้อยก็พาเพื่อนๆนั่น มาชมค่ะมาชมมัน มาเบิ่งอัน หัวใจร้อนล้านดวง ค่ะค่ะตั้งแต่เมื่อคืนนี้เดี๋ยวยายต้อยสิอั่นให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อค่ะส่งเบิ่งซ้อมเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ ย่างไปย่างมาก็สิมานอนนะ หนังอยู่นะอั่นปีนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆย่างเลาะไปเลาะมา เพื่อนๆเนาะ นอน ตะโลนไปตะโลนมาอยู่แหละเนาะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ต่างเรียกขานกะ บ่คือกันเนาะค่ะ ค่ะ ต่างเรียกขานกะ บ่คือกันเนาะค่ะ ค่ะค่ะตั้งแต่เมื่อคืนนี้เดี๋ยวยายต้อยสิอั่นให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อค่ะส่งเบิ่งซ้อมเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ทอดค่ะ เต็มหมดอัน หนำนานาเฮือนนี่ค่ะ หนำหน้าเฮือนยายต้อยเต็มหมดเลย เต็มค่ะ ต่างเรียกขานกะ บ่คือกันเนาะค่ะ ก็มานั่งอยู่หม้องเก่านี่แหละ มื้อนี้ก็จักสิไปรับอันน้อง ต่างเรียกขานกะ บ่คือกันเนาะค่ะ ยายต้อยก็พาอั่นเพื่อนๆย่างอั่น เลาะเบิ่งเลาะชมนี่แหละค่ะ ฝนกำลังตกรินอยู่ค่ะเพื่อนๆช่วงนี้ค่ะตกรินยังบ่ได้ยอดค่ะ เต็มหมดอัน หนำนานาเฮือนนี่ค่ะ หนำหน้าเฮือนยายต้อยเต็มหมดเลย เต็ม ตกได้ตกดีเนาะค่ะเพื่อนๆ ค่ะตั้งแต่เมื่อคืนนี้เดี๋ยวยายต้อยสิอั่นให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อค่ะส่งเบิ่งซ้อมเบิ่งนำกันเนาะค่ะ